บทที่สี่ ระวิวรรณ ธำรงศักดิ์
เด็กสาวผิวผ่องรูปร่างได้สัดส่วนก้าวลงจากรถเก๋งคันยาวเหยียด ด้วยท่วงท่าที่ฝึกไว้แล้วว่างามสง่า หล่อนถือสมุดหนังสือสามเล่มเดินตัวตรง ศีรษะตั้ง ก้าวขึ้นมาบนระเบียงตึก คนขับรถปิดประตูรถด้านหลัง แล้วก้าวขึ้นนั่งยังที่คนขับ ขับรถจากไป แวววรรณยืนอยู่อีกมุมของระเบียง หล่อนมองเด็กสาวแสนสวยคนนั้นด้วยความรู้สึกประหลาด อิจฉาระคนชื่นชมหล่อนช่างสวยงามสดชื่น เสื้อผ้าลูกไม้ดอกสีชมพูสดใส ตัดแบบเรียบ แต่ชวนมอง ผมยาวรวบไว้หลวมๆ ดวงหน้าเกลี้ยงเกลา รองเท้าหนังดำเป็นมัน ไม่มีฝุ่นจับแม้แต่นิดเดียว ดูมือที่ถือหนังสืออยู่สิ มันช่างขาวกลมกลึง คงจะนุ่มนวลผิดกับมือของแวววรรณ หล่อนคนนั้นไม่เคยแตะต้องงาน แม้แต่เปิดประตูรถคนขับก็ลงมาเปิดให้
แหมคุณเก๋ วันนี้สวยจัง เสื้อใหม่หรอ
คุณเก๋ชื่อสมตัว ชื่อจริงของเธอคงจะไพเราะกว่านี้ คุณเก๋ยิ้มให้เพื่อนหญิงผู้ทักทายเธอ ก้มมองเสื้อของตัวเอง
ไม่ใหม่นักหรอก เคยใส่แล้วหนนึง
เพิ่งใส่หนเดียว แล้วเอามาถลุงใส่เรียนกวดวิชาอย่างนี้น่ะหรอ เสียดายจัง ผ้ามีตั้งเมตรละเป็นร้อยหรอ
แววอิจฉาฉายเต็มตาผู้พูด
แต่อย่างเธอยังไงก็ใส่ได้ เมตรละพันก็คงใส่ได้ พ่อรวยซะอย่าง นายพลสมัยนี้มีรายได้หลายทางเข้า หน้าบ้าน หลังบ้าน
นั่นซี เลยต้องใช้ให้สมกับที่เกิดมาโชคดีกว่าคนอื่น
คุณเก๋ตอบอย่างไม่แคร์
ใครจะรู้ว่าอนาคตเป็นอย่างไร เงินมีไว้ใช้ ไม่ได้มีไว้เก็บ
แล้วหล่อนก็เดินตรงไปยังห้องเรียน ผ่านแวววรรณซึ่งยืนอยู่คนเดียว การยืนอยู่คนเดียวคงจะสะดุดตาคุณเก๋ เพราะเด็กทุกคนมาเรียนกันเป็นกลุ่มแบ่งกันเป็นพวกๆตามโรงเรียน แวววรรณมากับสีดา แต่แยกเรียนคนละห้องเพราะเลือกต่างแผนกกัน คุณเก๋มองแวววรรณแล้วยิ้มให้ แวววรรณทำหน้าเก้อด้วยคาดไม่ถึง ลูกสาวนายพลคนนั้นเข้าห้องเรียนไปแล้ว แวววรรณมองกระโปรงนักเรียนสีดำเก่าๆที่สวมอยู่กับเสื้อคอกลมแขนยาวคลุมสะโพกสีเขียว แล้วถอนหายใจ เขาคงจะยิ้มให้ด้วยความสังเวชกระมัง แวววรรณแต่งตัวปอนออกอย่างนี้ แต่รอยยิ้มนั้นดูบริสุทธิ์สดใสเกินกว่าจะระแวงได้ และบังเอิญที่วันนั้นแวววรรณและคุณเก๋นั่งติดกัน
ชื่อเธอน่ารักดีจัง
เสียงหวานดังอยู่ข้างหู แวววรรณหันไปมอง
แปลว่าอะไรน่ะ
ไม่มีคำแปลภาษาไทยแท้ แววของวันก็คงหมายถึงตอนเช้าล่ะมั้ง
เดี๋ยวนี้หาคนชื่อเป็นภาษาไทยแท้ๆยากนะ มีแต่ชื่อแขก ฉันก็ชื่อเป็นแขกทั้งตัวเลย เพื่อนฉันแต่ละคนแขกทั้งนั้น รัชนีวารี บุณฑริกา ศรีรัตนา โอ๊ย แขกทั้งนั้น อ๋อ มีอยู่ชื่อนึง ไทย ชื่อเดือนเด่น แต่ไม่เก๋เท่าแวววรรณ
เธอรู้ชื่อฉันได้ยังไงน่ะ
ก็ที่สมุดเธอน่ะซี เขียนบอกไว้ออกเต็มยศ ชื่อเป็นไทย แต่นามสกุลไม่ยักเป็นไทยแท้หรอก เมฆเป็นภาษาแขก
ไม่มีคำไทยที่หมายความว่าเมฆเลย คุณเก๋
ฉันชื่อระวิวรรณ ธำรงศักดิ์ แต่เรียกฉันเก๋ก็ได้ ฉันไม่ค่อยชอบชื่อฉัน ฉันเลยไม่เขียนลงในสมุดหนังสือ นอกจากสมุดส่งครู ชื่อเชอจะตาย ไม่เก๋เหมือนชื่อเล่นของฉัน ฉันชอบชื่อแวววรรณ อย่างชื่อเธอฟังง่าย แล้วก็ความหมายดี
ขอบคุณอาจารย์เข้าแล้ว
เธอมาจากต่างจังหวัดหรอ
ทำไม ฉันเชยมากใช่ไหม ท่าทางคนจะเบิ้ลเทิ่มเต็มประดา
เปล่าหรอก ฉันเห็นเธอเหงา มาเรียนคนเดียว นึกว่ามาจากต่างจังหวัด พวกนักเรียนจากบ้านนอกใหม่ๆมักจะหงอยๆ ฉันไม่เห็นเธอเชยสักหน่อย
ฉันอยู่ธนบุรี
แค่นี้เอง น่าจะมาเรียนหลายคน ทำไมมาคนเดียว เหงาจะตาย ฉันน่ะ ถ้าวันไหนไม่ได้คุยรู้สึกมันคันปากยิบๆ แต่ก็อยากคุยกับบางคนเท่าๆ แต่ก็อยากคุยกับบางคนเท่านั้น บางคนที่น่าสนใจน่ะ
แล้วฉันน่าสนใจอย่างนั้นรึ ว่าแต่ เธอทำไมไม่จดงาน
ไม่รู้จะจดไปทำไม ภาษาอังกฤษน่ะ ฉันอ่านขนาดพ็อกเก็ตบุ๊กได้แล้วนะ โธ่ ฉันเรียนอังกฤษมาตั้งสี่ปี จนพูดออกคล่องปรื๋อ เพื่อนฝรั่งก็มีตั้งหลายคน
แล้วมาเรียนทำไมล่ะ
มันเหงา อีกอย่างฉันก็รู้ภาษาแบบรู้อ่านเขียนออกพูดได้ แต่เรื่องไวยากรณ์ไม่ค่อยรู้หรอก ที่ถามว่าเธอสนใจหรือ ฉันสนใจมาก เธอหน้าตาดี เก๋ดี ฉันชอบลูกนัยน์ตาเธอ
ระวิวรรณเปลี่ยนเรื่องพูดไปมา จนแวววรรณฟังไม่ค่อยรู้เรื่องและไม่ได้ตั้งใจฟังด้วย
ไว้หมดชั่วโมงก่อนค่อยคุยกันนะ ฉันอ่อนภาษาอังกฤษต้องตั้งใจเรียนหน่อย ถ้าเข้าไม่ได้จะต้องออกไปขุดดินกินหญ้า
เธอนี่พูดตลกจัง ขุดดินกินหญ้า
ระวิวรรณหัวเราะกิ๊ก
พูดจริง เพราะฉันเป็นชาวสวน ถ้าไม่ได้เรียนก็ต้องออกไปทำสวนแน่ ๆ
ระวิวรรณมองหน้าอย่างไม่ค่อยเชื่อถือ ผิวพรรณอย่างแวววรรณน่ะหรือชาวสวน ถึงจะดูแต่งตัวปอนสักหน่อยแต่ท่าทางมีความมั่นใจในตัวเอง พูดตรงและแข็งขัน ไม่กลัวใคร อยากจะถามต่อแต่แวววรรณตั้งใจเรียนจนเธอไม่กล้ากวนใจถาม ได้แต่มองขนตายาวงอนที่กะพริบถี่เป็นครั้งคราว ในตาแวววรรณแสดงอารมณ์ต่างกับคนอื่น เต็มไปด้วยความสงสัย ความหวาด ซึ่งต่างกับท่าทางแข็งๆ หล่อนคงจะแสร้งสรรท่าทางเหล่านั้นขึ้นมาเพื่อกลบเกลื่อนความกลัว หล่อนคงจะมาจากครอบครัวหัวโบราณ ไม่เคยออกมาพบโลกภายนอก ไม่เหมือนอย่างระวิวรรณ โลกของหล่อนกว้างขวาง ผ่านต่างประเทศมาไม่รู้กี่ประเทศ อ่านเขียนภาษาต่างประเทศได้ถึงสองภาษา ที่ต้องกลับมาอยู่ประเทศไทยเวลานี้ เพราะบิดาย้ายจากตำแหน่งทูตทหารมาทำหน้าที่อื่นซึ่งต้องอยู่ประจำพระนคร ระวิวรรณรู้สึกเสียดายโอกาสท่องโลก แต่ก็ยินดี เพราะบิดาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนายพล และปีหน้าก็จะได้ตำแหน่งพลโทอย่างแน่นอน มารดาก็ได้รับพระราชทานตราตั้งเป็นคุณหญิง ท่านบิดาประสงค์จะให้หล่อนเรียนต่อที่อังกฤษเสียแต่ครั้งกระนั้น แต่มารดาไม่ยินยอม ท่านมีเหตุผลว่าเด็กสาวๆอยู่ห่างพ่อแม่ไม่เหมาะ เรียนต่อมหาลัยในเมืองไทยให้จบเสียก่อน จึงค่อยไปเรียนต่อต่างประเทศอีกก็ได้ ท่านอยากให้ลูกสาวรับพระราชทานปริญญาจากพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เดี๋ยวนี้เรียนมหาวิทยาลัยเมืองไทย ยากกว่าเรียนเมืองนอกค่ะคุณ เมืองนอกมีเงินก็ส่งลูกไปเรียนได้ แต่เมืองไทยต้องแย่งกันเข้า ให้ลูกได้รู้รสชาติแห่งการแข่งขันความลำบากเสียบ้าง อย่าให้สบายนักเลย เดี๋ยวนี้พูดไทยไม่ชัด เวลานี้เกือบไปอยู่แล้ว ดิฉันไม่อยากมีลูกเป็นฝรั่ง
ด้วยเหตุนี้ระวิวรรณและพี่ชายจึงต้องตามบิดามารดามาอยู่ประเทศไทย หล่อนเข้ากับเพื่อนไม่ได้สนิทนัก การมาเทียบชั้นเรียนที่เมืองไทยทำให้หล่อนมีปัญหา ภาษาต่างประเทศรู้มากกว่าอาจารย์จนทำให้หล่อนเบื่อชั่วโมงภาษาอังกฤษ อ่อนคำนวณ จนตามเพื่อนไม่ทัน ไม่เข้าใจวรรณคดีไทยและหลักภาษาไทยเลย สอบทีไรได้ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์คนหนึ่งถึงกับออกปากว่า
เขาถือว่าเป็นลูกนายพล เรียนมั่งไม่เรียนมั่งก็ยังได้ มีเงินก็เลี้ยงเพื่อนฝูงหาพรรคพวกเสียที ชั่วโมงของฉันแอบอ่านหนังสืออ่านเล่นทุกที ว่าจนไม่รู้ว่าจะยังไงแล้ว
แต่อาจารย์สอนภาษาไทยเข้าใจระวิวรรณอยู่บ้าง และมักจะแก้ตัวให้ระวิวรรณอยู่เสมอ
โถคุณ ฉันว่าแกไม่ได้ตั้งใจจะเกเรหรอกค่ะ แต่แกชินกับการเรียนระบบต่างประเทศ แกรู้ภาษาอังกฤษดีเลยเบื่อชั่วโมงของคุณ ปล่อยแกไปเถอะค่ะ ชั่วโมงภาษาไทยแกออกจะตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนทั้งที่ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
อาจารย์ผู้แสนดีท่านคงไม่เห็นตอนระวิวรรณนั่งหลับ เพราะไม่เข้าใจภาษาอันไพเราะของวรรณคดีเรื่องกามนิต หรือนั่งกุมขมับจับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยที่ไม่ปรากฏรูปวรรณยุกต์ หรือรูปไม่ตรงกับเสียง อาจารย์สอนภาษาอังกฤษไม่พอใจทั้งที่หล่อนสอบภาษาอังกฤษได้คะแนนเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เสมอ แต่อาจารย์วรรณรัตน์ไม่เคยแม้แต่ตำหนิที่ระวิวรรณสอบภาษาของเธอได้เพียงสิบเปอร์เซ็นต์หรือน้อยกว่านั้น
ไม่เป็นไรหรอกระวิวรรณ ครั้งต่อไปหนูจะทำคะแนนได้ดีขึ้นแน่ ๆ ไม่เข้าใจอะไรก็ถามครูได้นะจ๊ะ
สอบ มอ ศอสามคราวนี้ผลจะออกเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ หล่อนทำภาษาอังกฤษได้เกือบเต็มแน่ จะขาดก็เฉพาะวิชาแต่งความ ภาษาไทยคงตกตามเคยแต่คะแนนคงดีขึ้น คำนวณค่อยยังชั่วหน่อย ทำครบทุกข้อแต่ผิดหรือถูกไม่ทราบได้ วิชาอื่น ๆ ทำได้พอประมาณ หล่อนมาเรียนพิเศษไปอย่างนั้นเอง คงเข้าสอบไม่ได้หรอก แต่ไม่เป็นไร เข้าไม่ได้ก็เรียนต่อโรงเรียนราษฎร์ได้ มีเงินจ่ายเสียอย่าง จะเรียกเงินกินเปล่าสักเท่าไหร่ก็มีให้ การหาเพื่อนสักคนลำบากกว่าการหาที่เรียนเป็นไหน ๆ หล่อนมีเพื่อนอยู่สองประเภท ประเภทแรกประจบเสียจนน่ารำคาญ ด้วยหวังผลประโยชน์ เช่น ช่วยอธิบายภาษาอังกฤษให้ เลี้ยงข้าวเลี้ยงหนัง ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็มองหล่อนเหมือนตัวประหลาด น่ารังเกียจ ลูกนายพลคงหยิ่งวางตัวเป็นคนชั้นสูง พวกเขาเข้าใจอย่างนั้น ยายแวววรรณแววตาประหลาดคนนี้ จะเป็นอย่างคนอื่นหรือเปล่านะ